เกรซ อภิญญ์พิชชา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องแบบประถม vs มัธยม
ป หก vs ม หนึ่ง พูดง่าย
เออ ประมาณนั้นแต่ว่าแบบจะพูดรวมถึงแบบที่ผ่านๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ๆโอเคครับ ข้อแรกที่อยากถามเราก่อนเลยว่า การปรับตัวของการเรียนระหว่างตอนป .หก กับ vs ม หนึ่ง อ่ะมันต่างยังไง
คือมันแตกต่าง
สุดยอด เฮ้ยมันเครื่องช็อตเลยว่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเครื่องช็อตเลย
เดี๋ยว ก็คือจะบอกก่อนเลยว่าคือเกดอะย้ายจากโรงเรียนอินเตอร์มาโรงเรียนไทยนะคะ ซึ่งมันก็
ตอนแรกเรียนโรงเรียนไหนก่อน
เรียนอยู่ที่นิวสาทร
แล้วก็ไป
นิวสาทร International School ย้ายมาที่ปัญญารัตน์เป็นโรงเรียนไทย
โรงเรียนเรียนโปรแกรมเป็นอินเตอร์
แบบเป็นตามหลักสูตรไทยแต่ว่าเป็นเรียนเป็นแบบภาษาอังกฤษเป็น English Program ทั้งหมดเลย
เป็นอี พี
อ่าประมาณนั้น
จากอินเตอร์เป็น อีพี
อ่า ใช่ ประมาณนั้น แล้วก็คือการปรับตัว จะบอกว่าปรับตัวนานอยู่พอสมควรเกือบเกือบเทอมเลย ซึ่งคือมันเหมือนแบบมันต่างกันเยอะมากๆ เหมือนแบบ พอด้วยความที่ย้ายโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยแบบอะไรต่างๆ นานา มันก็เปลี่ยนไป มันก็เลยไม่คุ้นชิน โรงเรียนก็ยังไม่ได้ไปเปิดมาก็คือเรียนออนไลน์เลยอะไรเงี้ย ก็เลยเปิดมาอย่างแรกก็คือแบบว่าเหมือนพอเรียนออนไลน์อย่างเงี้ย ตอนแรกไม่รู้จักใครเลย ไม่ได้มีเพื่อนแบบขนาดนั้นเพราะเรียนออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยต้องรู้จักกันออนไลน์แทน ก็ไม่รู้จักตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะแย่พูดจริงๆเลย แล้วก็เหมือนแบบตอนเริ่มต้นมาเนี่ยคือเรียนซ้อนด้วยสองโรงเรียนพร้อมกัน ก็เลยเหมือนแบบฝั่งเนี้ยตามไม่ทันงานค้างแบบสี่สิบห้าสิบงาน เพราะว่าแบบโรงเรียนเนี้ยคือเหมือนแบบโรงเรียนใหม่อะปัญญารัตน์อะคือสั่งงานรัวมากแล้วแต่ก่อนอะคือแบบการบ้านอะวันละวิชาแต่แบบไม่มีสอบด้วย แล้วพอย้ายมาโรงเรียนเนี้ยเลยแบบรู้สึกว่าแบบอะไรอะไม่เข้าใจอะแบบสอบคือการสอบแบบงงอะเหมือนการเริ่มต้นใหม่ล่าสุดที่สอบคือแบบปสอง
อืม
ก็เลยแบบอ่ะงงไปเลยแล้วเหมือนหลายๆอย่างที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบงงอะงงแบบ
เหมือนเรามาจาก
ตูม
จากโรงเรียนที่เป็น type A แล้วไป type B ที่มัน type ที่มันห่างกันสุดขั้วแล้วเราแบบ
ใช่เหมือนแบบเหมือนเราก็เลยต้องวิ่งตามสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันก็ตอนแรกๆอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเลยอืม
เก๊เคยบ่นอยากลาออกไหมอยากรู้
แต่ก่อนอะ มันมีช่วงหนึ่งที่แบบบ่นทุกวันว่าแบบ มันเหนื่อยมันเครียดมาก ตอนนั้นคือแบบงานก็ตามไม่ทันงานใหม่มันก็สั่งขึ้นมาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วงานตอนที่สองโรงเรียนควบกันนี่ใช่ป่ะนั่นอะคือระเบิดสุดขั้วเลยก็คือเหมือนโรงเรียนหนึ่งอะสอบซึ่งโรงเรียนเก่าอะคือมันเป็นช่วง final แต่ว่ามันไม่ใช่ final แบบสอบ ซึ่งมันเป็น final แบบทำโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบ ทุกวิชาอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ โอ้โห แล้วมาเจองานเพิ่มพูนเป็นกองภูเขาจากอีกโรงเรียนหนึ่งอีก มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันกดดันแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลาออก
ดูระบายจริงๆด้วยดูเก็บกดมากอยากบ่นอ่ะ
อืม จริงอันเนี้ยมันปรับตัวตอนเริ่มต้นอะคือแย่มากพูดจริงๆ แย่แบบสุดขั้วอืม
ต่อไปไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วอ่ะพี่อยากรู้ว่าการบ้านโรงเรียน ตอนป .หก กับตอนม .หนึ่ง ต่างกันเยอะไหม
ก็อะป .หก อะให้แค่เนี้ยพอป .หก คือป .หก อะจากที่อินเตอร์ใช่ไหมมันไม่มีสอบอะก็เลยไม่ต้องอ่านหนังสือ หรือว่าจดเลคเชอร์เพื่อทบทวนไม่เคย เป็นการแบบว่าเรียกว่าอะไรทำงานแบบหาจากหนังสือ textbook ใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอามาแบบ ทำเป็นใส่ Google Doc ซึ่งแบบมันก็ไปหา copy paste จาก Google ได้ครูไม่ซีเรียสเลย อืม หรือว่าแบบจะยังไงก็ได้อะจะทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยแล้วแบบวันละงานถ้าการบ้านยิบย่อยบางวันก็ไม่มีเลย หรือว่าถ้าสมมติว่าจะมีอย่างเงี้ยก็อย่างเช่นที่เล่าไปเมื่อกี้คือเป็นช่วง final เป็นแบบโปรเจกต์ใหญ่ๆที่แบบต้องอัดคลิปส่งครูหรือว่าแบบเอออะไรทำนองนั้นอะแต่ว่าโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งอะคือมันไม่ใช่มันกลับกันคนละขั้วการบ้านยิบย่อยวันเนี้ยก็แบบสี่ห้างานมีทุกวิชาอะไรอย่างเงี้ยขยันสั่งงานกันแบบ สุดๆเลยอินนี่ก็คือทุกวันนี้ยังบ่นอยู่เลยแต่ก็รู้รู้สึกว่าแบบ พอ เออตอนที่แบบควบสองโรงเรียนอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เลยแบบโดนอัดอัดอัดมาเยอะๆอย่างนี้ก็เลยตอนเนี้ยมันก็เลยแบบค่อนข้างชินแล้วแต่ว่าไม่ชินที่แบบเวลาเรียนอย่างเงี้ยก็จะต้องมานั่งจดไปด้วยว่าครูพูดอะไรเพราะว่ามันมี final ค่ะทุกคนซึ่งแบบคือถ้าทำงานเก็บ อย่างเงี้ยเก็บเป็นคะแนน การบ้านเนี้ยอันเนี้ยเชื่อว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสามเจ็ดสี่ได้แต่ว่าถ้าสมมติมี final ปึ้งมาด้วยเนี่ยคือเข้าใจความเป็นคนขี้ลืมป่ะแล้วแบบถ้าให้มาแบบอัดอีกทีนึงอ่ะแบบให้มาอัดติวก่อนสอบอย่างเงี้ยคือมันจำไม่ได้แล้วว่าอารมณ์นั้นมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรล่าสุดที่สอบอย่างที่บอกคือตอนปสองสอบกลางภาคปลายภาคคืออะไรแล้วมันไม่มีกลางภาคเพื่อที่จะมาแบ่งเบาภาระก่อนคือแบบ final เลยทีเดียวรวมเทอมหนึ่งเทอมสองซึ่งก็ไม่รู้แล้วว่ามันคืออะไรยังไงงงโดยเฉพาะเลขนี่เตรียมตัวตกเลยค่ะป๊าป๊าถ้าป๊าป๊าดูคลิปอยู่ก็อย่าหวังเกรดสี่จากเกรซเลย
ต่อไปนะพี่อยากรู้ว่าแบบสภาพแวดล้อมของเราอะตอนป .หก กับตอนม .หนึ่ง มันต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ พอเปลี่ยนโรงเรียนใช่ว่าแน่นอนว่ามันต้องต่างอยู่แล้ว ก็คือเหมือนจากที่แต่ก่อนอ่ะเป็นโรงเรียนเล็กๆห้องละคนอะไรเอ้ยไม่ใช่ห้องละคน
ห้องละคนนี่เรียนกันหนึ่งต่อหนึ่งเหรอ
ชั้นละคน ชั้นเอ้ย
ชั้นละห้อง
เออชั้นละห้อง
โอ้ชั้นละปวดหัวจริง
นั่นแหละ ชั้นละห้องก็เลยเหมือนรู้สึกว่าแบบอ่ะมันก็จะแบบความเด็กน้อยอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็เหมือนอยู่กันเป็นกระจุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้จักกันทุกชั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออประมาณนั้นน่ะแล้วมันจะเป็นโรงเรียนเล็กๆซึ่งแบบสนิทกับครูแล้วด้วยความที่มันเป็นอินเตอร์อะไรอย่างงี้ถูกปะมันก็เลยแบบคุยกับครูได้เหมือนเพื่อนอะคุยกับครูได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาเบรกว่างอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ไปนั่งคุยเล่นกับครูได้แต่ว่าพอย้ายมาโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งอะมันเคร่งความแบบระเบียบเอิ่มการมีมารยาทกับคุณครูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งมันก็เลยเหมือนแบบตัดจากการที่เราเคยสนิทกับครูอย่างเงี้ยกลายเป็นรู้สึกว่าเราคุยกับครูแล้วมันไม่ใช่ safe zone ของเราอะ
ๆอืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้ชอบตรงนี้มากเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้เวลาจะเดินเข้าไปคุยกับครูก็ต้องคุกเข่าเดินเข้าไปอะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งแบบมันเคร่งมากเลยแต่ก่อนก็คือเดินเข้าไป Hey what's up wow อีเดินเข้าไปตะโกนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเออมันก็ต่างกันหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
พี่ไหนๆพูดถึงสภาพแวดล้อมแล้วเราพูดถึงเรื่องเพื่อนต่อบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อนประถมกับเพื่อนมัธยม
เพื่อนประถมกับมัธยมประถมอ่ะมันก็จะยังมีความแบบเหมือนแบบยังมีความเด็กๆอยู่แบบยังเล่นๆกันอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเหมือนแบบขึ้นมามัธยมอะไรอย่างงี้แล้วอ่ะมันก็จะแบบมีด้านที่มัน dark กว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบจริงๆอ่ะมันก็มันก็โอเคแต่ว่าแบบมันก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเพื่อนเยอะกว่าด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมีเพื่อนหลาย type มากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะเหมือนแบบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะมันก็เลยแบบเออเพื่อนก็เยอะขึ้นอะไรอย่างงี้เพราะว่าแบบชั้นหนึ่งอะจากที่แต่ก่อนอะมีอยู่สิบห้าคนตอนนี้ก็มีหกสิบคนก็เลยแบบอ่ะมีเพื่อนเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้รู้จักแบบ
เขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าเรานับเขาเป็นเพื่อนฝ่ายเดียว
เฮ้ยก็ต้องเขาก็ต้องนับเราเป็นเพื่อนด้วยสิ
คิดดีๆอภิญญ์พิชชา
อืมฉันเป็นคนดีเออประมาณเนี้ยแหละอืมเพื่อนก็อย่างที่บอก
อ่าพี่อยากรู้ข้อต่อไปครับว่าไหนๆพูดถึงเรื่องเพื่อนแล้วขอพูดถึงอีกคนนึงพูดถึงเรื่องครูดีกว่าว่าครูที่โรงเรียนทั้งสองโรงเรียนต่างกันยังไง
ที่เมื่อกี้พูดไปใช่ไหมก็คือฝั่งที่อินเตอร์เนี่ยมันก็จะแบบสนิทกับครูปรึกษาครูครูก็ชวนเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบมันก็ยังมีเส้นแบ่งระหว่างครูกับนักเรียนแต่ว่าเหมือนแบบมัน เป็นเส้นที่อ่อนมากอะแต่ว่าพออีกโรงเรียนหนึ่งอะมันเคร่งอะมันเคร่งความที่แบบโอ๊ยเด็กผู้หญิงต้องเรียบร้อยอย่างนี้นะอย่างงู้นนะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบส่วนตัวชอบแบบเก่ามากกว่าพอย้ายมาก็เลยไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยครูก็
ดุขึ้นไหมใจดีขึ้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เรื่องพวกเนี้ย
ก็ต้องดุขึ้นตามธรรมดา เหมือนถ้าที่อินเตอร์อย่างเงี้ยปหนึ่งอย่างเงี้ยครูก็แบบใจดีมากใจดีแบบใจดีสุดๆปสองก็จะแบบโหดขึ้นมานิดนึงแต่ก็ใจดีปสามก็โหดขึ้นมาอีกแต่ก็ยังใจดีปสี่ก็จะแบบเริ่มโหดแล้วปห้าก็จะค่อนข้างโหดแล้วก็ปหกก็คือจริงๆอ่ะครูอ่ะถ้าสมมติว่าตอนที่เรายังอยู่ปห้าคือแบบมันรู้สึกว่าเขาโหดมากแต่จริงๆพอไปเรียนเนี่ยก็คือแบบจริงๆเขาก็ใจดีนะแต่ว่าก็ต้องเคร่งครัดตามวัยที่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยอ่าใช่ถูกต้องก็ประมาณนั้นนะคะ
ตามวัยวุฒิ ในพี่ขอนอกสคริปต์เรื่องนึงดีกว่าพี่อยากรู้เรื่องนึงอันนี้เป็นเรื่องอันนี้ไม่อยู่ในสคริปต์นะพี่อยากรู้ว่าวัยวุฒิเราอ่ะรู้จักคำว่าวัยวุฒิไหมหมายถึงว่านิสัยเราอ่ะตอนป .หก กับม .หนึ่ง อะต่างกันไหม
ต่าง
ยังไงอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
คือเหมือนแบบแต่ก่อนก็ยังแบบเล่นของเล่นเล่นตุ๊กตาอะไรอย่างงี้อยู่ใช่ไหมมันก็จะแบบโตขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบก็ตามวัยมันก็จะเลิกเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็จะแบบเลิกงิงงองบางบางทีแต่มันก็ยังเป็นเด็กอยู่อะเข้าใจป่ะเด็กก็มันก็คือยังเด็กแต่ว่าแบบแค่มันก็เปลี่ยนไปตามวัยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบบางทีที่ป๊าป๊าเห็นอยู่ในห้องเยอะแบบโอ้ยโลกส่วนตัวสูงโอ้โหจะให้หนูไปคุยกับเพื่อนข้างล่างอย่างงี้แล้วก็โหวกเวกโวยวายเสียงดังเมาท์มอยอะไรอย่างงี้ป๊าป๊าก็เชื่อว่าป๊าก็ไม่อยากได้ยินหรือว่าแบบทำการบ้านลงไปทำข้างล่างมันก็ไม่ได้มันก็แบบไม่มีสมาธิก็เลยรู้สึกว่าแบบอ่ะอยู่ในห้องเงียบๆแล้วแบบถ้าอยู่ข้างล่างมันก็ค่อนข้างที่จะแบบดู YouTube ไปด้วยทำงานไปด้วยอย่างงี้ไม่ได้อะเออก็เลย
คือเรารู้สึกว่าเราเป็นคน introvert มากขึ้นหรือเปล่า
ไม่จริงๆมันไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบเก็บตัวไม่ได้อะไรเลยแต่แค่เหมือน
มีมุมส่วนตัวมากขึ้นใช่ไหม
ก็อะไรประมาณนั้นอืม
อืม ไหนๆพูดถึงข้อสุดท้ายแล้วพี่อยากรู้ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างตอนเรียนป .หก กับตอนเรียนม .หนึ่ง
มันดีต่างกัน
ยังไงไหนเล่าให้ฟังสิ
มันพอมันเด็กมันก็ความเคร่งครัดมันก็น้อยกว่าถูกปะมันก็เลยแบบอ่ะดีแล้วมันการบ้านน้อยก็เลยรู้สึกว่าชอบแบบแต่ก่อนมากกว่าก็แบบกลับมาก็ลันลาได้แต่ว่าทุกวันนี้กลับมาก็ต้องนั่งเคลียร์งานโอ้โหพรุ่งนี้ดูเดทอีกห้างานเงี้ยก็มันไม่ก็มันก็ไม่ได้ถูกปะก็เลยรู้สึกว่าชอบแบบแต่ก่อนมากกว่า
อืม
อืม
แล้วแล้วแล้วสรุปที่ฟังมาแล้วแบบมหนึ่งดียังไงอะ
มหนึ่งก็ก็มันก็ดีแต่ว่าคือมันดีแต่มันก็อธิบายไม่ถูกว่ามันดียังไงแบบน่าจะเพื่อนดีกว่าด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเรียนอะชอบตอนป .หก มากกว่าเยอะเลย
อื
อืม ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใครที่แบบมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถแชร์กันคอมเมนต์กันข้างล่างได้นะคะ ก็อยากแบบรู้ความคิดเห็นของทุกคนเหมือนกัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งวันนี้ลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย